ถ้าติดมันจะเป็นแก๊งแก๊งถูกไหมถ้าไม่ติดมันจะบึ้มใช่ป่ะ <laughs> ตื่นเต้นจัดๆบอกให้นะ เอานะ เอานะเอานะ ปั๊บ ปั๊บสับหลอกไปหนึ่งทีสูตรผมเปิดหน้าต่างออกมาออฟใส่ปึ๊บปึ๊บปั๊บปุ้ม ไอ้ไปแล้วคู่หนึ่งเฉยไปแล้วหนึ่งครับไปคู่ที่สอง อย่าไปหยอง กี่เหลี่ยมเหลี่ยมเมื่อกี้ไม่ดี อย่าไปหยองอย่าไปหยองคู่ที่สองอย่าไปหยอง อ๋อลืมมันต้องใส่สูตร ออบัฟออบัฟ บอกเลยต้องออบัฟ ไปออบัฟออบัฟ reset reset สักหนึ่งทีกดเข้าไปจังหวะนี้เพลงมาซัดแม่งเลยครับ ตาบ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 เอ้ยติดเอ้ยติดติด กดไปดิ ของจริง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 โอ้ดีดเลยดีดเลยดีดเลยโอ้ดีดดีดดีดจัดโอ้ของจริงจัด มาดูซิมันได้อะไรมา โอ้โหแล้วได้ฮอกอายมาด้วย มีตึงกว่านี้อีกไหมหน้าซันบอกมีตึงกว่านี้อีกไหม มา เอาเลยนะตีเลยแล้วกัน มันตียังไงเนี่ยผมก็ตีไม่เป็นผมไม่เคยตีเลย อ๋อ อย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ตื่นเต้นเว้ย เมคไปดิ เอ้าไอ้น้อง ไอ้น้อง อะไรของคุณครับเนี่ย วันนี้มันวันอะไรวะ หน้าสั่นมันเฉิดฉายจริงเลยวันนี้ มันเฉิดฉายเกินไปแล้ว โอ้โหโวยวายจัดขอโทษด้วยนะหูแตกโทษทีครับ มันอยากรู้อะว่าวันนี้มันดวงดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะขึ้นอันเนี้ยขั้นที่4ขึ้นสเปล5ขั้นที่4เนี่ย ถ้ามันติดผมก็เอาไปให้พีทผมใช้ มันใช้กี่เม็ดวะขั้นสุดท้ายผมลืมวะ30บ้างนะใช่ไหม30ใช่ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด30ป่ะ30ใช่ไหม 150,000 ไปดิรออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะน้อง น้องรออะไรน้อง โอ้ถ้าติดอีกนี่ผม ยอมใจเลยวันนี้แม่งสุดจริง วันนี้สุดจัดๆบอกเลย ไม่มีอะไรสุดไปมากกว่านี้ละ มาไปจังหวะนี้ครับ reset ดวงหนึ่งทีออกเข้าใหม่ จัดไปจัดไป spell level 5แก๊งแก๊งยังไงก็ต้องติดอยู่แล้วเข้ามาเสร็จปุ๊บไม่พูดพร่ำทำเพลงกด enchant จัดเข้าไปตามโอ้โห ไม่มีอะไรต้องพูดแล้วครับ คือไม่มีอะไรต้องพูดแล้วจังหวะนี้ โอ้โห spell 5ขายดีรออะไรอะ โอ้โห เอ้ยวันนี้มันเดือดจังวะ